สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First Lazy นะคะ ก็วันนี้นะคะเรามาอยู่กันในช่วงรีวิวอะไรดีนะ ซึ่งสิ่งที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะ ทุกคนก็คือนี่ค่ะเป็นแป้งออกใหม่จากแบรนด์ศศินะคะ ก็ตัวกล่องสีชมพูนะคะ เขาจะมีชื่อรุ่นว่า Sasi Magic Matte Foundation Powder นะคะ แล้วก็ตัวกล่องสีฟ้าเนี่ยจะมีชื่อรุ่นว่า Sasi Magic Glow Foundation Powder นะคะ ก็คือต่างกันตรงที่จะเป็นเนื้อ matte แล้วก็เป็นเนื้อที่ผสม shimmer นะคะสำหรับคำเคลมนะคะเขาก็จะเหมือนกันเลยก็คือเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ เนื้อบางเบาโปร่งแสงไม่ก่อให้เกิดความอุดตันนะคะแล้วก็การปกปิดเนี่ยอยู่ที่ระดับกลางถึงระดับสูงเลยแล้วก็ช่วยอำพรางจุดบกพร่องต่างๆ บนใบหน้าได้อย่างเรียบเนียนนะคะแล้วก็ตัวแป้งเนี่ยติดทนกันน้ำกันเหงื่อนะคะ แล้วเขาก็ยังคุมมันได้ถึง 12 ชั่วโมงนะคะ ด้วยเทคโนโลยี Bubble Function Fit นะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับการบำรุงหน้าด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมจากวิตามิน E นะคะ แล้วก็มีการปกป้องผิวจากแสงแดดด้วย SPF 30 PA 4บวกนะคะ แล้วก็ความแตกต่างก็คือตัว Magic Matte เนี่ยเขาจะให้ผิวที่ matte อย่างเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ตัว Magic Glow นะคะ เขาจะมีการผสม shimmer มาเป็น shimmer เล็กๆ ขนาด 30 ไมครอนนะคะ ก็จะให้ผิวที่เปล่งประกายเมื่อโดนแสงแดดนะคะทุกคน แล้วก็ตัวนี้เขาไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็เขามาในปริมาณ 8.5 กรัมนะคะ ในราคาโปรโมชั่นตอนนี้ 119 บาท จากราคาเต็ม 139 บาทนะคะ ก็คือราคาน่ารักมากๆ ตัวนี้เขาจะมีด้วยกัน 3 เฉดสีนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวเป็นเบอร์ 02 medium กันนะคะทุกคน นี่จะเป็นกล่องแพ็กเกจนะคะ ก็คือน่ารักแบบนี้เลย จะเป็นสีชมพู สีฟ้าพาสเทลนะคะ แล้วก็จะเขียนเป็นชื่อรุ่นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีเบอร์บอกนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดคำเคลมต่างๆบอกนะคะ ตัวตลับนะคะก็จะมาเป็นสีฟ้าสีชมพูแบบนี้เลยนะคะ มีชื่อรุ่นด้านหน้าเขียนsasiนะคะ ด้านหลังเขาก็จะมีสติกเกอร์แปะนะคะ เป็นชื่อเบอร์ชื่อรุ่นนะคะ แล้วก็จะมีรูระบายแบบนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูด้านในกันนะคะ ทุกคนนี่เขาก็จะมีพลาสติกใสๆปิดมานะคะ แล้วก็จะมีกระจกมีตัวแป้งนะคะ นี่นะ ด้านล่างก็จะเป็นที่เก็บพัฟนะคะ จะมีรูระบายเหมือนที่เราเห็นด้านหลังกันเมื่อกี้นะ ตัวพัฟเขาก็นุ่มดีนะคะ ทุกคนแต่ว่ามันมีความแบบแอบบางไปนิดอะเนี่ยนี่นะคะ คือส่วนตัวเราชอบขนาดของตลับเขานะคะ รู้สึกว่ามันไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จนเกินไปตอนแรกอะคิดว่าเขาจะมาตลับเล็กกว่านี้นะ แต่ก็มาในขนาดที่น่ารักแบบกำลังพอดีเลยนะคะ ส่วนตลับสีฟ้าตัวนี้นะคะ ที่ผสม shimmer เขาก็จะมีความแบบเป็นเนื้อประกาย shimmer shimmer นะคะ ทุกคนคือไม่แน่ใจว่าในกล้องมันจะเห็นไหมนะ มันจะเป็นแบบประกายประกายเล็กๆนะคะ นี่จะเป็นสีสวอตเบอร์ 02 นะคะทุกคน อันนี้จะเป็น matte อันนี้จะเป็น shimmer นะคะ ตัวนี้ก็จะมีความแบบเป็นประกายระยิบระยิบเล็กๆนะคะ ทุกคน แล้วก็สีของเขาจะเป็นสีแบบขาวอมเหลืองนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาลงกันเลย ตอนนี้ที่หน้าเราลงคอนซีลเลอร์ไปที่ใต้ตาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลงเป็นตัว matte สีชมพูตัวนี้ก่อนนะคะ ครึ่งหน้าฝั่งนี้นะคะ ใช้พัฟที่เขาให้มานะคะ โอเคลงเลยนะ อุ้ยเนื้อเขาค่อนข้างแบบ แน่นมากๆเลยนะคะทุกคน พัฟเขามันแบบเหมือนบางๆไปนิดเลยอะ เหมือนมันจะแบบจับลำบากอะนี่นะคะคือแบบเนียนมากทุกคน เดี๋ยวลงใต้ตาซ้ำอีกหน่อย เดี๋ยวดูความปกปิดเขาซะหน่อยนะคะ เฮ้ยการปกปิดเขาดีจริงนะ ปกปิดได้ดีเลยนะคะทุกคน นี่นะคะทาเสร็จเรียบร้อยแล้วตัว Magic Matte นะคะ คือการปกปิดเขาค่อนข้างดีเลย แล้วก็หน้าเรียบเนียนนะคะเบลอรูขุมขนได้ดี แต่ว่าสีของเขามันจะออกไปทางเหลืองเยอะหน่อยนะ แต่มันก็กลืนกับผิวเราได้ดีนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ผิวอมเหลืองอยู่แล้วนะ แต่ว่าสำหรับเราเราคิดว่าเนื้อของเขามันมีความแอบดูหนาไปหน่อยนะ โอเค เดี๋ยวอีกฝั่งเราจะมาลงตัว shimmer กันนะคะ ไปทามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนทั้ง2ตัวความแตกต่างกันก็คือ ข้างเนี้ยเราลงเป็นเนื้อ matte ไปใช่ไหมคะ ผิวมันก็จะมีความ matte matte เรียบเรียบไม่ค่อยมีความเล่นแสงนะคะ แต่ว่าข้างนี้ที่ลง shimmer มันจะมีความที่น่าดูเล่นแสงมากกว่านะคะ เนี่ยเห็นปะตรงช่วงที่มันกระทบแสงนะคะ ช่วงนี้เห็นไหมนี่นะคะ ช่วงจมูกช่วงคางอย่างนี้นะ ความแตกต่างกันก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ข้างที่ลง shimmer เนี่ย ถ้ามองใกล้ๆนะคะ ก็จะเห็นเป็นเม็ด shimmer แบบเล็กๆๆๆประกายทั่วหน้าเลยนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราขอไปแต่งหน้าให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวกลับมาดู finish ผิวกันอีกทีนะคะ ไปแต่งหน้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็น finish ผิวที่ได้นะคะ ตอนนี้ก็ยังเรียบเนียนดีอยู่ แล้วก็พอไปแต่งหน้ามานะคะ รู้สึกว่าชอบฝั่งที่เป็นเนื้อ shimmer มากกว่านะคะ ทุกคนเนี่ยคือฝั่งที่เป็นเนื้อ shimmer เนี่ยผิวมันจะมีความเล่นแสงเห็นปะ คือช่วงที่กระทบแสงช่วงแก้ม ช่วงคางช่วงหน้าผากเนี่ยจะมีความแบบเงาเงาเล่นแสงนะคะ ดูมีมิติดี แต่ฝั่งนี้มันจะมีความแบบ matte matte เรียบเรียบหน่อยนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเรื่องความคุมมันแล้วก็ความติดทนของเขากันนะคะ จะทดสอบกันสัก 3-4 ชั่วโมงนะคะ ก็ส่วนตัวเราเป็นคนผิวผสมนะคะ ช่วง T-zone จะมันมากๆ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะติดทนได้ดีแค่ไหน แล้วก็จะคุมมันได้ดีแค่ไหนนะคะ กลับมาเจอกันนะคะ ทุกคนหลังจากที่ผ่านไป 3 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็ตอนนี้มีหลุดนะคะ เพราะว่ามีเหงื่อออกที่จมูกแล้วเราก็ซับไปแล้วเนื้อของเขาอ่ะมันก็หลุดออกมานะคะ คือตอนนี้ที่จมูกจะเห็นได้ชัดเลยมันจะเป็นแบบ คาบๆเป็นรอยเหมือนลอกๆหลุดๆนะคะแล้วก็ที่ร่องจมูกนะคะทุกคนมันมีความมันเราก็เลยแบบไปจับดูว่ามันตกร่องไหมอะไรอย่างนี้แล้วแบบเนื้อของเขาก็หลุดออกมาเลยนะคือที่ร่องจมูกเนี่ยตอนนี้เห็นชัดมากว่าหลุดนะคะสำหรับการคุมมันนะคะเราคิดว่าเขาก็สามารถคุมมันได้ในระดับหนึ่งนะไม่ได้ว้าวแล้วก็ไม่ได้แย่นะคะแต่เรารู้สึกว่าตรงส่วนที่มันๆอะเนื้อของเขาจะค่อนข้างหลุดง่ายนะคะสำหรับตัวเรานะที่แบบบอกไปตรงจมูกเมื่อกี้นะคะแล้วก็วันนี้เรารู้สึกว่าเหงื่อเราอะมันไม่ได้ออกเยอะเราก็เลยจะมาทดสอบอีกอย่างหนึ่งเป็นเรื่องของการกันน้ำแล้วกันนะคะก็จะใช้สเปรย์ฉีดไปที่หน้าเหมือนเดิมนะคะแล้วก็เราจะมาซับกันว่าเขาจะหลุดไหมนะคะเดี๋ยวเราจะมาฉีดกันเลยนะคะทุกคน นี่นะคะชุ่มมาก ซับนะคะทุกคน ไม่หลุดเลยนะคะทุกคนนี่มีแบบไปโดนปากแล้วลิปหลุดนะคะเดี๋ยวขอลองอีกรอบหนึ่งอีกแผ่นหนึ่งนะคะ เพื่อความแน่ใจเดี๋ยวฉีดอีกฝั่งหนึ่งละกันฝั่งที่เป็น shimmer นะคะ ซับนะคะ ก็ฝั่งนี้นะคะทุกคนเขาจะมีหลุดบ้างก็คือเนี่ยจะมีตรงเนี้ยไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นชัดไหมนะคะคือน่าจะเป็นตรงจมูกแหละเนี่ยเพราะว่าเราซับกันอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็หลุดออกมาน่าจะเป็นตรงจมูกที่มีความมันนะคะก็คืออย่างที่บอกอะรู้สึกว่าตรงไหนที่มีความมันจะค่อนข้างหลุดง่ายนะคะไหนๆก็ซูมเข้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูตรงจมูกที่เราบอกว่าหลุดเลยแล้วกันนะคะก็คือจะมีตรงนี้ตรงนี้คือจะหลุดแบบเป็นความลอกๆนะคะทุกคนเนี่ยตรงที่แบบเป็นขาวๆเนี่ยคือหลุดนะคะเห็นปะแล้วก็ที่ร่องจมูกนะคะจะแบบมันค่อนข้างเห็นชัดนะแต่ก็ ไม่แน่ใจว่าในกล้องมันจะชัดไหมนะคะก็คือจะมีหลุดตรงนี้นะคะแล้วก็ฝั่งนี้จะมีนิดหน่อยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะมาสรุปคำเคลมของเขากันนะคะก็เขาบอกว่าเขาเป็นเนื้อบางเบาโปร่งแสงนะคะคือสำหรับเราอะเราคิดว่าเขาไม่ได้มีความบางเบาขนาดนั้นน่ะเรารู้สึกว่าเนื้อของเขาค่อนข้างหนานะคะคือไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ใช้พับลงแป้งมานานแล้วหรือเปล่านะคือเราจะแบบใช้แต่แปรงลงแป้งนะคะแต่คือตอนที่สวอตอะทุกคน มันก็ทุกคนเห็นไหมว่าเขาจะมีความที่เนื้อค่อนข้างแน่นค่อนข้างหนาหน่อยนะคะ ประมาณนั้นก็อาจจะเหมาะกับใครที่ต้องการการปกปิดนะคะแต่ถ้าใครที่ชอบงานผิวชอบความบางเบาอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องใช้แปรงลงนะคะทุกคนแล้วก็เขาบอกว่าปกปิดปานกลางถึงสูงสุดนะคะก็คือในเรื่องของการปกปิดเนี่ยให้จริงๆเพราะว่าปกปิดได้ดีมากๆนะคะทุกคนแล้วก็เนื้อแป้งติดทนกันน้ำกันเหงื่อนะคะความติดทนเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะทุกคนว่าตรงไหนที่มีความมันน่ะรู้สึกว่าเขาจะค่อนข้างหลุดง่ายนะคะสำหรับที่ เราได้ใช้มานะ แต่ในความกันน้ำก็กันน้ำได้จริงนะคะ หลังจากที่ซับเมื่อกี้แต่กันเหงื่อรู้สึกว่าอาจจะ ไม่ได้กันขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็มีความกันแต่อาจจะมีหลุดออกมาบ้างนะคะ แล้วก็คุมมัน 12 ชั่วโมง อันนี้เราก็สรุปได้แค่ที่เราทดสอบนะคะ ก็คือ 3-4 ชั่วโมง เขาก็มีความคุมมันได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มันเลย มันก็ยังมีความมันบ้าง แต่จริงๆอะถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะคะ ทุกคนว่าหน้ามัน โอเคก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนกับแป้งตัวใหม่จากแบรนด์sasiนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจแล้วยังแบบเลือกไม่ถูกว่าเฮ้ยจะเอาตัวไหนดีก็เลือกตามที่ชอบนะคะ ทุกคนถ้าชอบผิวแบบ matte matte เรียบๆนะคะ ก็เลือก Magic Matte นะคะ ถ้าใครที่ชอบผิวแบบออก glow glow ออกแบบเปล่งประกาย มีความเล่นแสงเล่นแสงก็เลือก Magic Glow นะคะ ทุกคน แล้วก็สำหรับ 2 ตัวนี้นะคะ ถ้าเปรียบเทียบคุณภาพกับราคาแล้วก็คือคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะคะ เพราะว่าราคาเขาน่ารักจริง ก็หาซื้อได้ทั่วไปเลยนะคะ Watsons Beautrium EVEANDBOY หรือว่าจะเป็นทางช่องทางออนไลน์ เดี๋ยวจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคน ใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไรรีวิวอะไรแต่งหน้าลุคไหนก็มาคอมเมนต์กันได้นะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ